Body Release กับ Arm Hand Release ต่างกันยังไง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราเหมาะกับการ Release แบบไหนไปดูกันครับ การ release นะครับหลักๆแล้วในกอล์ฟของเราเนี่ยเราทำเพื่อที่จะปล่อย speed นะครับเข้าไปหาหัวไม้เข้าหาวัตถุให้ได้มากที่สุดนะครับดังนั้นกีฬาที่มีไม้เนี่ยอย่างเช่นกอล์ฟแบดเทนนิสอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมี action การ release น้ำหนักความเร็วไปที่ปลายไม้นะครับดังนั้นในกอล์ฟของเราเนี่ยหลักๆ เราจะได้ยิน 2 แบบนะครับก็คือเป็น body release กับ arm hand release นะครับสำหรับมือใหม่ๆนะครับผมจะสอนให้ใช้ arm hand release ให้เป็นก่อนครับเพราะว่าเราจะได้จับความรู้สึกถึงน้ำหนักหัวไม้ได้นะครับว่ามันต้องถูกปล่อยลงไปหาลูกกอล์ฟหาพื้นหาวัตถุนะครับแล้วเมื่อวันหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเรามีความแม่นยำมากขึ้นและเราอยากจะเปลี่ยนไปใช้เป็น body release เนี่ยก็จะง่ายขึ้นครับทีนี้เรามาพูดถึงวิธีการเช็คกันดูนะครับว่าเราจะเหมาะกับการ release แบบไหนนะครับแบบแรกเลยเดี๋ยวผมจะให้ลองแบบ arm hand release ก่อนนะครับ set up ปกติ ในช่วงอาจจะขึ้นมาสักประมาณครึ่งวงครับ half swing นะครับในช่วงขาลงเนี่ยลำดับสวิงทำเหมือนเดิมเลย เพียงแต่ว่าช่วงก่อนเข้าลูกนะครับประมาณไม้ขนานพื้น เราก็จับความรู้สึกว่าโอเค เราจะเป็นการ ปล่อยนะครับปล่อยปลายไม้ลงไปด้วยการ rotation arm hand ลงไปด้านล่างอย่างนี้นะครับ ลงไปหาพื้นหาวัตหาลูกกอล์ฟแล้วก็ปล่อยหัวเหล็กผ่านไปนะครับคืนครับ ปล่อย ถ้าเกิดว่าเราลองทำแบบ arm hand release แล้วนะครับ แล้วมันไม่มีความแม่นลูกเลย โดน top โดนหลังลูกนะครับ หรือแม้กระทั่งลูกมันฮุกซ้ายฮุกซ้ายตลอดไม่ลอยเนี่ย เราก็อาจจะเป็นนักกอล์ฟประเภทที่ไม่เหมาะกับการใช้ arm hand release นะครับ การฝึกแบบการใช้ body release นะครับ วิธีการเช็คก็คือเวลาช่วงที่เราเข้าหาลูกกอล์ฟ impact แล้ว หน้าไม้ square แล้วครับ แล้วเราก็ turn คล้ายๆกับเราจะใช้ร่างกายของเราเนี่ยลากหัวไม้ลากลูกกอล์ฟไปหา target แบบนี้นะครับ เราจะสังเกตว่าตอนนี้แกนผมมันจะมีการเอียงขวาเล็กน้อยนะครับ อันนั้นมุมหน้าไม้ของเราเนี่ยก็จะคงเอียงขวาตามแกนของเราเล็กน้อยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำ body release แล้วนะครับ ลูกออกขวา speed ของบอลเนี่ยมันหายนะครับ แสดงว่าเราก็อาจจะเป็นเรื่องของมือของเราเนี่ยอาจจะยังช้าอยู่เล็กน้อยนะครับ แล้วก็มาฝึกเติม arm hand release เข้าไปเนี่ยให้มันมากขึ้นนะครับ ทีนี้ลูกกอล์ฟก็จะกลับมาตรงขึ้น speed บอลแรงขึ้นครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ไม่ได้ฟันธงว่าการใช้ body release หรือว่า arm hand release เนี่ยอันไหนดีกว่ากันนะครับ ก็ฝากให้พี่นักกอล์ฟนะครับลองไปฝึกซ้อมมาดูนะครับว่าเราชอบการ release แบบไหนนะครับ แล้วก็ลองไปทำแล้วเนี่ยเป็นยังไงมาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ